กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะในช่วงที่สองรายการ KrobKrueng เรื่องสุขภาพค่ะในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องอวัยวะ
ค่ะ โอ้โห
ที่แบบ เฮ้ยสำคัญนะอยากจะบอกเอ
มากนะอืม
อนะคะคุยกันสองคนน่าจะไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ
ต้องค่ะ
วันนี้เราเรียนเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะคุณหมอต่อค่ะนายแพทย์ธรธวัช วุฒนานนท์อายุรแพทย์ด้านโรคระบบทางเดินอาหารและตับค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
อ
คุณหมอค่ะตับ
ครับ
ทำหน้าที่อะไรเอางี้ดีกว่าคือทุกคนรู้จักหมดเลย
อืม
ครับ
ชอบกินด้วยเอาจริง
ถูกต้องเลยเออจริงจริงจริ
นะคะ
<chuckles>
งจริง
ต้องถามว่าทำหน้าที่อะไรบ้างเป็นอวัยวะที่
อืม
มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนในในร่างกายเรา
ค่ะ
ครับอือฮึตำแหน่งของตับก่อนนะครับเราเริ่มจากตำแหน่งก่อนของเขาอยู่ที่ด้านขวานะครับตำแหน่งของเขาอยู่ใต้ชายโครงขวา
ขวา อ๋อ
นะครับแต่เราจะคลำไม่เจอนะครับเพราะว่าเขา
โอเคค่ะ
อยู่ลึกเหรอ
จะมี ชายโครงเนี่ยคอยปกคลุมเขา
อ
อ๋อ
ไว้อ
๋อ
เข้าใจ
าใช่ครับ
โอเค
ละ
เพราะว่าด้วยความสำคัญของเขาคือเขาเป็นอวัยวะที่สำคัญนะครับร่างกายเขาก็ฉลาดนะครับในการเอาซี่โครงเนี่ยมาช่วย
อืม ปกป้องอีกที
บังไว้
ปกคลุมไว้ก่อน
นึงค่ะ
อืมค่ะ
นะครับอะฮะซึ่งต่อไปก็คือเรื่องของหน้าที่ของเขามีอะไรบ้างนะครับหน้าที่แรกเลยก็คือการอ่าเขาเรียกว่าเก็บสะสมนะครับสะสมเรื่องของอ่าสารอาหารนะครับในการที่เราย่อยอาหารแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็จะมาช่วยเก็บกักนะครับในส่วนแรกนะครับเป็นอ่าแหล่งพลังงานที่เอา
ค่ะ
อืม
ไว้ใช้ยามจำเป็น
เหมือนแบต
อาเหมือนแบตชาร์จแบตถูก
อ๋อเก็บไว้
อ่าค่ะ
ต้องนะครับพอหลังจากที่มีการสร้างแล้วนะครับได้เลยต่อไปก็คือเป็นการสลายพลังงานมาใช้
อืม
นอน
นะครับตัวของเขาก็คือมีการสลายพลังงานออกมาใช้
ค่ะ
นะครับเพื่อจะใช้พลังงานเป็นเขาเรียกว่า major energy คือเป็นโรงงานขนาดใหญ่ของร่างกายเลยนะคืรับอาใช่ครับส่วนที่สามคือการย่อยแหละนะครับ
อ ม
อืมค่ะ
ก็จะช่วยเรื่องของการหลั่งน้ำย่อยนะครับ
โอ้ย่อยได้ด้วยอืม ค่ะ
อืม
หลั่งน้ำดีนะครับได้เลยมาช่วยในการย่อยอาหารนะ
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายเรื่องของที่สี่ก็คือเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันก็คือเป็นการหนึ่งสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายและรวมถึงเรื่องของต้านสารพิษของร่างกายได้ด้วย
โอ้โห
โอ้ทำไมเขามีหลายหน้าที่เนาะ
เพียบเลยนะเก่ง
อา
คือแบบว่า
มากเลยอ่ะ
อวัยวะอันอื่นเราจะรู้ว่าเอ้ยเป็นแหล่งพลังงานมี
ใช่ครับอือฮึ
อย่างเดียวอะไร
หน้าที่ย่อยอะไรเงี้ย
ครับอือฮึ
อย่างนี้เนาะ
แต่ตับนี่คือ
หลายอย่าง
สี่หน้าที่ด้วยกัน
ค่ะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืมค่ะ
โอ้
อือฮึ
ค่ะคุณหมอคะและนี้ถ้ามีปัจจัยใดบ้างในที่มารบกวนการทำงานของตับให้ผิดปกติ
อาครับอือฮึได้เลยเพราะร่างกายของเราเนี่ยมีการเขาเรียกว่าทำร้ายตับทุกวันอยู่แล้ว
อืม ด้วยตัวเองเหรอ
<chuckles> ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับได้เลยเริ่มต้นจากอาหารก่อนเลย
อ๋อ ค่ะ
โอ้โห
นะครับลักษณะอาหารบางประเภทนะครับปิ้งย่างแหละชอบเหลือเกินตอนนี้
ค่ะ อือหือ
เออชอบมากเลยอะ
กำลังฮิตเลยนะครับได้เลยพวกนี้มันก็มีสารพิษอะไรพวกนี้ที่เข้ามาในร่างกาย
มันมันมันเป็นแต่ละปิ้งไม่ไหม้นะยังจะกิน
เออจริง
ปิ้ง
<laughs>
ให้สุกแล
ไม่ไหม้ได้มา
้
อาเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเพราะการที่มีเนื้อสัตว์หรือพวกมันสัตว์เนี่ยโดนอ่าเผาไหม้นะครับทำให้เกิดลักษณะของการอ่าสีดำๆคล้ำๆหรือเรื่องของไหม้ๆ
ว ค่ะ
ไม่มีไม่มีเอาแค่
เหล่านั้นน่ะ
ไม่มี
สุกไม่ไหม้กิน
สุกอย่าง
<laughs> จริงๆถามว่า
ได้มา
เดียว
จริงๆคือเรามองด้วยเห็นไม่ตาหมายความว่าไม่สามารถมองเห็นด้วยตาตาเปล่าอยู่แล้วนะครับ
อ๋อคือมันจะมี
มันจะมีอยู่แล้วนิด
ใช่เขาจะมีอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าเราจะดูด้วยตาเปล่าว่าเอ้ยไม่มีด
หน่อย
ครับ
ำๆแต่
อา ครับอือฮึ
มันจะมีแบบที่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ใช
อนุแบบ
่ใช่ครับอะฮะ
ด้วย
เล็ก
พวกนี้ก็เป็นสารพิษเหมือนกันนะครับ
เออ โอ้
แล้วก็เป็นพวกตระกูลพวกอะไรนะถั่ว นะครับพวกแบบว่าถั่วคั่วอะไรพวกนี้นะ
อ
อ๋อถั่วคั่ว
ครับเขาจะมีเขาจะมีเรื่องของสารเชื้อราตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะฟลาท็อกซินนะครับ
า อืม
ค่ะ
นะฮะตัวนี้ที่เราจะกลัวกันนะครับ
อืม
แอลกอฮอล์
อ่าแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับคนไข้หลายคนชอบทานแอลกอฮอล์นะครับรวมถึงถ้าเกิดว่ามีการปนเปื้อนอย่างเช่นคนไข้ที่มีอ่าโรคอย่างเช่นไวรัสตับอักเสบชนิด
อืมได้เหมือนกัน
เอ
โอ้โห
แล้วเขาเป็นคนทำ
อืม
ค่ะ
กับข้าวให้เรานะครับได้เลยเขาจะมีการนำเชื้อโรคเนี่ยลงสู่กับข้าวเรา
อ๋อ อ๋อมันต่อกันอย่างงี้ได
โอ้ยติดต่อได้
ติดต่อกันได้นะครับได้เลยทำให้เขาสามารถทำให้ติดต่อเรื่องของไวรัสตับอักเสบชนิด
้
เอ
ค่ะ
มาให้เราได้นะครับอัน
ค่ะ
เออ
นี้คือส่วนแรกคือส่วนอาหาร
อืมส่วน
ค่ะ
นะครับ
อาหารค่ะ
ส่วนที่สองคือทางเลือดนะครับพวกสารคัดหลั่งต่างๆนะครับ
อืม
อะไรบ้างอย่างเช่นผู้ป่วยที่มีการใช้เข็มฉีดยาร่วมกันเช่นคนไข้ที่ติดสารเสพติดนะครับการสักนะครับผู้หญิงสมัยใหม่นี้สักกันเกือบทุกรายนะครับการ
โอ้โห อืม
ค่ะ
สักคิ้วอย่างนี้ได้นะครับสักตามตัวอย่างนี้ได้
สักคิ้วถาวรไง
อืมจากคิ้ว
อ่าใช่ครับถ้าเกิดว่าไม่สะอาดพอ
ไม่ต้องเขียนนะตื่นมานางแบบ
สวย
สวยเลยนะ
เออ
เลย
ครับพวกนี้ก็คือจะเป็นการนำพาโรค
อ
ไวรัสตับอักืเสบชนิด
ม
B และชนิด C ได้
หมายความว่าถ้าเกิดไปในร้านที่เขาไม่ได้ดูแล
ที่ไม่สะอาดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับที่ไม่สะอาดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเข็มเองก็ตามหมึกเองก็ตาม
อืม ค่ะ เออ
นะครับสามารถที่จะติดต่อเหล่านี้มาได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็คือมีเรื่องของโรคติดต่ออื่นๆเช่นเรื่อง เอช ไอ วี ที่ไม่เกี่ยวกับตับเท่าไหร่นะก็มีได้เช่น
โอ้โห
อืม
กัน
ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะเรียกว่าส่งผลได้หมด
นะครับอันนี้คือส่วน ใช่ครับอ่าหรือถ้าเกิดในหลายคนที่คิดว่าเหนือนอกจากเรื่องของการเข็มฉีดยาเช่นการให้เลือดนะครับ
ร่างกายเลย
อืม
คนไข้หลายคนที่มีประวัติในอดีตมีการให้เลือดมาก่อนนะครับอาจจะมีประวัติเรื่องของการติดเชื้อไวรัสเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเรามีการ
ค่ะ
screening ที่ยังไม่ดีพอนะครับ
ค่ะ
อืม
ได้เลยสามารถติดเชื้อเหล่านี้มาได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายคือเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์นะครับ
อืม
อืม
คนไข้ที่มีการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับ
ค่ะ
โดยที่มีคู่นอนของเรามีเรื่องของไวรัสตับอักเสบ
โอ้โห
สามารถติดเชื้อเหล่านี้มาได้เช่นกัน
อ๋อเชื้อมันก็จะต่อเนื่องกัน
ก็ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ถูก
ค่ะ
อืม
ต้องครับอือฮึ
คราวนี้มันมีโรคที่เราเคยได้ยินเช่นแบบไขมันพอกตับ
อืม
อาครับอือฮึ
หรือไขมันสะสมในตับ
ใช
อืม
มันฟังดูแล้วมันมันไม่เข้าข่ายอย่างที่คุณหมอว่าเลย
่ อา จริงๆก็คือในกลุ่มเรื่องของพวกไขมันคือมาจากอาหารเช่นกัน
ที่เรา
คือ
นะครับ
ทานเข้ามา
คนกิน
ใช่
เลย
คนกินมันเยอะๆอ้อเหรอ
ในทาน คนไข้อาที่ทานอาหารที่มีไขมันสูงนะครับขาดการออกกำลังกายที่ดีนะครับ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
การเผาการอ่าพอกพูนของเรื่องของสารอาหารเหล่านี้เก็บกักเป็นไขมันทำให้เรื่องของไขมันเหล่านี้ไปพอกอยู่ที่ตับนั่นเอง
ค่ะ
หมายความว่าคนอ้วนมักจะเป็นมากกว่าคนผอม
โอ้
ใช่ใช่ครับอือฮึในคนไข้ที่มีความอ้วนนะครับหรือเขาเรียกว่าอ้วนลงพุงนะครับตามตามข้อบ่งชี้ก็คือในผู้หญิงเนี่ยเขาเอารอบเอวมากกว่าสามสิบสี่
อืม ค่ะ
นิ้วนะครับ
อ่า
ผู้ชายเขาเอาที่ สามสิบหก นิ้ว
ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของโรค
ถ้ามากกว่านี้นี่
สี่นิ้วเออ
อ้วนลงพุงนะครับและคนไข้ที่บางรายที่มีโรคร่วมด้วยเช่นเรื่องของเบาหวานนะครับ
ไม่ได้เลยนะ
อ๋อ
อืม
ไขมันในเลือดสูงความ
ค่ะ
อืม
ดันโลหิตสามกษัตริย์เลยนะครับ
โอ้โห สามกษัตริย์แห่ง
ใช
ไม่ละไอ้สามอย่างเงี้
่
ตัวร้ายนะ
ยมันชอบมาพร้อม
อา
คะ
กัน
ชอบพร้อมกันนะครับใช่เลย
เออมันมาเป็นแพ็ค
ค่ะ
ใช่แล้วก็มีการประมาณการกันว่าคนไข้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยคือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีเรื่องของไขมันที่มีพอกพูนอยู่ที่ตับ
อืม โอ้โห
นะครับใช่เลยนะครับ
อืม คราวนี้ถามต่อคุณหมอ
ค่ะ อืม
ครับ
ไขมันพอกตับไม่ดียังไง
อืม อาครับอือฮึความที่เขามีการพอกตับในของอะไรที่มันไม่พอดีในร่างกายก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
ในการที่เขามีการพอกพูนคือมีการสะสมของไขมันที่เกินไปเนี่ยตับจะมีลักษณะของการกำจัดคือการที่มีการลักษณะของการที่มีกัดกินมีลักษณะทำลายคือเหมือนว่าสร้างและทำลายไปด้วยกันนะครับทำให้
อืม ค่ะ
อืม
ลักษณะการเกิดเรื่องของภาวะตับอักเสบเกิดขึ้นได้
อ๋อมันจะ
อ๋อมันจะกลายเป็นต่อไป
ใช
กลายเป็นเรื่อง
ไ
่
อื่นไ
ง
ใช่ครับอือฮึ
ค่ะ
ป
ถูกต้องครับทำให้เกิดลักษณะของการอักเสบของตับได้
อ่า
อ๋อเป็นอย่าง
นะครับ
ค่ะ
นั้นไป
และพัฒนาสู่เรื่องของตับแข็งและมะเร็งตับในอนาคตได้ด้วย
อือหื อ
อ๋อ
โรคตับทั้งหลายนี่แหละค่ะแล้วทีนี้สาเหตุหลักๆล่ะคะคุณหมอที่
นะครับ ใช่ครับอือฮึ อา
อ่า
ทำให้เป็นแบบว่าไขมันพอกตับได้ค่ะ
ครับ อาครับอือฮึเรื่องของพฤติกรรมการกินเลยครับ
กินมันอย่างเดียว
การรับประทานเนี่ย
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดนะครับอันที่สองคือเรื่องของเพศและอายุนะครับ
อ๋อ
คนไข้ที่มีเพศหญิงโอกาสเป็น
เป็นได้มาก
อื้อหือ
เรื่องของไขมันพอกตับมากกว่าในเพศชาย
เพราะอะไรคะคุณหมอเพราะมัน
ตลอดเลยอ่ะ
เรื่องของใช่การเผาผลาญของร่างกายเรา
ระบบเผาผลาญไม่ดีเหรอ
อ๋อ
อื
นะครับตรงนี้
ม
สามารถทำให้เกิดลักษณะของไขมันที่พอกพูนได้
อื
นะครับอะฮะเรื่องอายุก็เช่นกัน
ม
อืม
คนไข้ที่มีอายุที่สูงวัยมากขึ้นการเผาผลาญเรตการเผาผลาญหรืออัตราการเผาผลาญ
ค่ะ
ค่ะ
ของเราก็ลดลงนะครับการสะสมมากขึ้นไปนะครับ
อ่า ค่ะ
อืม
ทำให้ลักษณะของการเกิดโรคนี้ได้
อืม
นะครับ
คราวนี้มันต้องสะสมแบบมันมีหน่วยวัดไหมคะว่าต้องสะสมมากแค่ไหนหรือนานแค่ไหน
อะฮะ อา ครับอือฮึ
เราถึงจะเรียกว่าเราป่วยได้
ครับอือฮึจริงๆแล้วเนี่ยเราเราบอกว่าคือในกรณีที่มีมีเรื่องของตัวไขมันพอกตับเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดในกรณีระยะแรกที่เขาไม่มีการอักเสบเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ก็คือถามว่าเป็นโรคที่พัฒนาอย่างช้าๆนะครับเขาบอกว่าสามเดือนหกเดือนสามารถที่จะพัฒนาสู่ระยะถึงเรื่องของตับอักเสบได้
นะ
โอ้
สามเดือนหกเดือนนี้เร็วนะ
ถือว่าเร็วนะถือว่าเร็วนะครับแต่ในบางรายเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของการพัฒนาช้าๆเกินสามเดือน
เร็วนะ ค่ะ
อืม
เกินสามปีเกินสิบปีเขาก็ไม่มีการอักเสบของของตับก็สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับเพราะว่าลักษณะของการที่นำประชากรในในในทั่วโลกมาดูเนี่ยเขาบอกว่าคนไข้ที่
ค่ะ ค่ะ
healthy คือไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะครับลองมาอัลตราซาวด์ดูซิปรากฏว่ามีประมาณ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีเรื่องของไขมันพอกตับด้วย
คือมันก็อยู่กับเราเพียงแต่มันไม่
เฮ้ย
อาใช่ครับจะไม่แสดงอาการใช่ครับอือฮึเพราะว่าไขมันพอกตับเราจะมีทั้งเป็นโรคและไม่เป็นโรค
แสดงอาการอย่างนี้หรอ
ค่ะ
นะครับอะฮะเพราะอะไรเพราะว่าในกรณีที่เป็นไขมันพอกตับชนิดไม่เป็นโรคก็คือมีการพอกของไขมันจริงแต่
อืม
ค่ะ
ยังไม่มีการอักเสบของตับนะครับโดย
อืม
พอกไปอย่างเงี้ยร่างกายรับได้
พอไป
อาใช่
อย่างนี้ถูก
เรื่อย
ครับอะฮะอันนี้คือแนะนำการออกกำลังกายควบคุมน้ำหนักก็ดีแล้ว
ไหมฮะ
ๆอ๋อค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็นกรณีที่สองคือการอักเสบ
เออ
อืม
แล้วนะครับอันนี้คือต้องรักษาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้มันจะมีอาการยังไง
นะครับอือฮึ
โอ้ถึงจะ
คุณหมอ
อาครับอือฮึ
ต้องไปหาคุณหมอ
ได้เลยคือในในกรณีของการที่ตรวจพบไขมันพอกตับโดยส่วนมากคนไข้โอ้โฮร้อยละห้าสิบถึงแปดสิบเนี่ยมักจะไม่มีอาการเลยต้องบอกว่าไม่มีอาการเลยดีกว่า
นั่นน่ะดิ
หล่อจะเป็นก็ได้พี่มด
อาใช่
ใช่ไม่คือมัน
เออ
ครับอือฮึ
มันมันจะไปมีอาการได้ไงมันแค่มีไขมันอยู่ในตับ
เออ
ใช่ครับอือฮึ
ซึ่งเอาจริงๆแล้วในตับต้องมีไขมันอยู่บ้าง
อาครับอือ
อืม
ถูกไหม
ฮึใช่คนไข้โดยส่วนใหญ่นะก็คือเป็นการตรวจโดยบังเอิญแล้วเจอ
โห
นะครับคือไปตรวจสุขภาพแล้วเจอนะครับอะฮะแต่ในคนคนไข้ที่มีอาการจะมีอะไรบ้าง
ตรวจสุขภาพประจำปี ค่ะ
คนไข้จะเริ่มมีอาการเรื่องของอ่อนเพลียนะครับรู้สึก
อืม
อืม
ว่าการทำงานจากเดิมเราทำงานได้ทั้งวันกลายเป็นว่ากลางวันเราต้องพัก
ไม่ไม่ใช่เกี่ยวกับขี้เกียจไม่ใช่นะ
อ่าไม่ได้เกี่ยวกับ
ไม่ไม่
อ่
ขี้เกียจนะครับต้อง
มันบางทีก็เหนื่อย
า
พักและเหนื่อยต้องงีบหลับกลางวันได้
อืม อืม
นะครับเหล่านี้เริ่มมีอาการอ่อนเพลียแล้วนะครับ
อื ม
ถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าพัฒนาต่อไปในอนาคตจนกลายเป็นเรื่องของตับแข็งก็คือจะมีอาการของตับแข็งร่วมด้วยนะครับไม่ว่าจะมีเรื่องของอาการดีซ่านตัวเหลืองตาเหลือง
อืม อืมตัวเหลืองตัวเหลือง
อืมค่ะ
นะครับตัวบวมได้ท้องมานได้
อ่า ท้องอ่
อืม
นะครับมีลักษณะของการที่มีเขาเรียกว่าผลแทรกซ้อนจากเรื่องตับแข็ง
า ผิดปกติ
เช่นการ
ค่ะ
อ่ะอืม
ติดเชื้อได้นะครับมีปัญหาเรื่องของการที่มีของเสียคั่งทำให้มีปัญหาเรื่องการรับรู้สติที่ผิดปกติไป
อันนี้คืออันนี้คือเยอะแล้วนะ
เฮ้ย อันนี้มันหนักแล้วนะ
อันนี้คือเป็นเยอะแล้วนะครับใช่เลยอันนี้คือมีลักษณะของการที่มีอาการของตับแข็งร่วม
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยแหละนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะคุณหมอพอเราสมมุติเราเป็นแล้วคุณหมอจะรักษาเรายังไงต่อคะ
ใช่เลย อ่าฮะ อ่าครับอันแรกเลยคุณหมอจะชวนมาคุยกันก่อนนะครับ
อืม
<laughs> ก็ต้องมาคุยกันก่อนนะครับได้เลยซักประวัติซิว่าเป็นยังไงนะครับการใช้ชีวิตเป็นยังไงเป็นคนที่ชอบนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะอย่างเดียวไม่มี
คุยกันก่อนอืม ค่ะ
อืม
อืม
การอ่าออกกำลังกายหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะอย่างที่ว่าคือการวินิจฉัยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับใน
ไม่ขยับ
ค่ะ
การตรวจนะครับอันแรกก็คือการเจาะเลือดดูก่อนนะครับ
อืม
อืม
ดูเรื่องของการทำงานของตับก่อนนะครับ
ค่ะ
อืม
อันที่สองทำการทำอัลตราซาวด์ดูนะครับ
อ๋อ
อืม
อัลตราซาวด์ดูซิมีไขมันเยอะไหมนะครับถ้าเกิดในกรณีบางคนที่ไม่ชัดเจนอาจจะต้องทำเรื่องของการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือการทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็ได้
ได้ ค่ะ โอ้
อืม
นะครับส่วนในบางรายนะครับก็คือต้องไปพยายามตัดสาเหตุอื่นก่อนเพราะอย่างที่ว่าไขมันพอกตับจะต้องไม่ใช่สาเหตุจากเรื่องอื่นนะครับสาเหตุจากเรื่องอื่นมีอะไรบ้างนะครับเรื่อง
อืม
ค่ะ
ของแอลกอฮอล์
อืม
สามารถทำให้เกิดเรื่องของไขมันพอกตับได้นะครับ
อืม อืม
ค่ะ
จากเรื่องของไวรัสตับอักเสบชนิด ซี ชนิด บี ก็สามารถทำให้เกิด
ก็ทำให้ได้
ได้เหมือนกัน
เรื่องของ ไขมันพอกตับได้หรือการใช้ยาบางประเภท
ค่ะ
อืม
นะครับสามารถทำให้เกิดเรื่องของไขมันได้เช่นพวกเอสโตรเจนอะไรพวกนี้นะครับยาคุมบางประเภทนะครับสามารถทำให้ไขมันพอกตับนี้ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เธอก็ได้
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ว่าต้องตัดสาเหตุเหล่านี้ออกไปก่อนนะครับไป
ค่ะ
อืม
ซักประวัติไปนั่งคุยกันก่อนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราตัดสาเหตุไม่เจอหรือการรักษาไขมันพอกตับเราไม่ดีขึ้นเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องนำชิ้นเนื้อตับมาตรวจดู
อื
นะครับในการเจาะเนื้อตับมาตรวจนะครับดูซิว่าเป็นไขมันพอกตับอย่างที่เราพูดถึงหรือมีโรคร่วมอื่นที่สามารถเป็น
ม
แทรกมา
ได้อีก นะครับนะฮะส่วนเรื่องของการรักษาในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าการรักษาเนี่ยง่ายมากเลยนะครับแต่ทำยากที่สุด
ค่ะ อืม อ้าวเอ๊ะ
อ่า
คือ
ยัง
มันคืองดกินมัน
อ่าใช่ครับเพราะว่าสิ่งที่สิ่งที่การรักษาที่ดีที่สุดดีคือเป็นโรคเดียวเลยนะที่พูดถึงก็คือดีกว่าการให้ยา
จริงเหรอ อ้าว
อืม
ก็คือการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย
อุยตายแล
ง่าย
นะค้รับ
ว
จัง
อ่าอันนี้คือเป็นการรักษาที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ควบคุมอาหารอะไรบ้างนะครับก็คือเรื่องของอาหารมันๆทั้งหลายนะครับไข
อืม
อืม
มันของทอดนะครับเรื่องของเนื้อติดมันเหล่านี้
ของชอบทั้งหลายให้หยุด
ใช่ครับนะฮะส่วนที่สองก็คืออะไรที่มันไม่มันแล้วสามารถที่จะไปสะสมทำให้เกิดไขมันคือการรับประทานอาหารที่แคลอรี่สูงเกินไปเช่น
ตายแล้ว
อืม
คาร์โบไฮเดรตหรือเรื่องของพวกโปรตีนที่สูงเกินไป
อืม
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดลักษณะของการสะสมไขมันได้
อืม คือมันไม่พอดีว่าง่ายๆเออคุณหมอคะเวลาเราตรวจเลือดหรือเวลาตรวจ
ใช่ใช่ครับถูกต้อง
อืม
สุขภาพเนี่ยถ้าเรามีระดับคอเลสเตอรอลสูง
ครับอือฮึ อ่าครับอือฮึ
มันมันอนุมานได้ไหม
มันเกี่ยวข้องกันได้ใช่ไหม
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะเพราะ
อ๋อ
อืม
เพราะโดยส่วนใหญ่ที่เขาชอบสะสมเนี่ยก็คือเรื่องของไขมันไตรกลีเซอไรด์
อ่
อื
นะครับไตรกลีเซอไรด์จะเป็นตัวที่สะสมเป็นเรื่องของไขมันพอกตับนั่นเองนะครับเพราะ
ม ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นในการรักษาถ้าเกิดว่าในกรณีถ้าเรามีการควบคุมอาหารและออกกำลังกายได้แต่คือว่ายังไม่ดีพอการอักเสบของตับยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ
อืม
อืม
ยาที่เรามารักษาก็มีหลายกลุ่มนะครับหนึ่งในนั้นก็จะมีเรื่องของยาเพื่อจะลดไขมันนะ
ค่ะ
อืม
ครับอันที่สองคือเรื่องของยาวิตามินอี
อืม
นะครับเรื่องของการใช้ยาเบาหวานบางประเภทมาช่วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะคำถามยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่ช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
อืม ค่ะ